อืม
อืม สวยมาก
กวด
ตรวจ โอเคค่ะ ฉันจะตรวจให้เธอ <laughs>
ค่ะ ที่พามันเล่มเหรอ
เนี่ย ฝนตกเย็นไหม
ไม่คือ
กบร้องไงกบอะ
เอียน
อือร้องไงนะ อันนั้นอะไร <laughs> ฝนตกเย็นไหม
คนจน คนจนก็คนไหน แล้วแค่นี้ให้คำอะไรอ่ะ
ระบายสี
อ่าดิ
ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม
โอเค จัด
จัดไป
ตั้ง มันได้เขียนอะไร
ม่วง
ม่วงเข้ม
อืม
อะไรว่าม่วงเข้ม